สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำแกงป่าปลาสวายค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะวิธีทำง่ายๆค่ะ เราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำแกงป่าปลาสวายค่ะ เมย์ทำชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เริ่มต้นจาก ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แกงเราจะเผ็ดหน่อยนะ เป็นแกงป่าเนาะวันนี้ ตอนนี้ปลาเกือบ2 กิโลนะคะ พริกแกงมาเยอะนิดนึง เดี๋ยวจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ แต่น้ำมันจะไม่เพิ่มแล้วเพราะว่าในปลาสวายเขาก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ พอเขาเริ่มแห้งๆนะเมย์จะเติมน้ำเปล่าน้ำที่เราล้างถุงแกงอะค่ะพอดี แกงนี้หมดถุงพอดีเนาะเราน้ำล้างถุงแกงใส่ไปด้วย เพราะมีเครื่องแกงติดอยู่ เหมือนกับที่ใช้น้ำล้างครกอะค่ะ เดี๋ยวจะผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆ โอ้ขออภัยค่ะ นี่จะใส่ปลาร้า นิดนึงนะเพื่อความอร่อยเป็นแกงป่า พอพริกแกงเราได้ที่แล้วนะ หอมเชียว เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำแกงกันนะจ๊ะ มีใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงชูรสนะนิดหน่อย ถ้าเราไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำแกงจะดูน่ากินนี้เลยนะ อันนี้เป็นที่ปลาสับเนาะ ปลาบองเขาก็จะมีพวกข่าพวกอะไรอยู่ทำให้หอม ผมก็จะชิมรสนะคะ เดือดดีนี้เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ปลาเราจะไม่คนนะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ให้เขาคาวเนาะ แล้วก็ปลาเราจะไม่เละด้วยค่ะ แต่ต้องให้เขาจมน้ำนะ เขี่ยเขาให้จมน้ำให้หมด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้เขาเดือดนะคะ เขาเดือดแล้วเราก็คนได้คือก็เขี่ยๆให้เนื้อปลาพลิกด้านเนาะ ให้อีกด้านที่ไม่โดนน้ำให้โดนน้ำนะคะ ผักวันนี้นะคะเมย์ใส่เป็นมะเขือค่ะมะเขือกรอบเนาะแล้วก็พริกแดงเป็นลูกโดดนะคะแล้วก็ใบกะเพรา ต้องให้ปลาเราสุกก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เมย์เคี่ยวไปสัก5 นาทีแล้วค่ะ ก็มาคนดูต่อเนาะ ปลาสวายแม่น้ำตัวใหญ่ๆก็จะอร่อยนะคะไม่คาว เดี๋ยวชิม แม่จะตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมใครไม่กินหวานไม่ต้องใส่นะ ดูว่าเนื้อปลาสุกหรือยังเนี่ยดูชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ลอง ตักดู อย่างเงี้ยยังไม่สุกนะคะ เนื้อปลาเขาสุกแล้วเขาจะยุ่ยๆค่ะ จะแทงทะลุได้ เราต้องใช้เวลาเคี่ยวไปต่ออีกสักพักก่อนเนาะ รสชาติดีแล้วนะคะ แต่แม่จะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงเพิ่มความเค็ม เพราะเดี๋ยวเราใส่มะเขือไปก็จะจืดลงอีกหน่อยนะคะ ก็เราจะ เติมรสเค็มเพิ่มเนี่ยให้เราชิมก่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือชิ้นนี้สุกนะ ชิ้นนี้ยังสุกไม่ทั่วค่ะ เราต้องดูชิ้นใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ไม่คนเยอะเดี๋ยวชิ้นเล็กๆจะเละหมดค่ะ เนี่ยลองเทสนะคะอันที่ชิ้นใหญ่ๆทุกชิ้นเลย อันนี้สุกแล้วนะคะ พอปลาสุกเนี่ยแม่ก็ถึงจะใส่ผักนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะเผื่อใครไม่เผ็ด ผักเราชอบอะไรก็ใส่อันนั้นเลยนะ แม่ชอบมะเขือเนาะ ก็จะได้ใส่มะเขือ ใส่ใบกะเพราค่ะ พอใส่กะเพรานะคะ ขอโทษที พอใส่ใบกะเพราแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาเลยค่ะ หอมแบบฉุนๆ เนาะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แกงป่าปลาสวายนะคุณผู้ชม นี่ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเมย์ก็จะปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ กันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แกงป่าปลาสวายของแม่เอ๋หน้าตาน่ากินไหมคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ